คุณเคยคิดหรือไม่ว่าการค้นพบความลับของคนที่คุณรักอาจทำร้ายหัวใจยิ่งกว่าการทรยศใดๆฉันเคยเชื่อว่าสามีมีเพียงแค่ลูกเมียน้อย แต่สิ่งที่ฉันพบจริงๆคือหนี้ก้อนมหาศาลและความลับดำมืดที่ไม่มีใครคาดคิด เบื้องหลังเงิน สี่ถึงห้า ล้านบาทนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลข แต่มันคือเงามืดที่พร้อมจะกลืนกินทั้งครอบครัว ฉันนั่งอยู่กลางห้องรับแขกเงียบงันจนได้ยินเสียงนาฬิกาแขวนเดินเป็นจังหวะ แสงไฟสลัวสะท้อนกับพื้นกระเบื้องเย็นเยียบทำให้รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบเข้ามาใกล้ ในมือฉันยังถือเอกสารกองหนากระดาษแต่ละแผ่นเหมือนใบมีดที่กรีดลึกลงไปในใจ ตัวเลขหนี้สินหลายล้านเรียงรายอยู่ตรงหน้าราวกับกำแพงสูงที่ฉันไม่อาจปีนข้าม หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดเจนในหูเหมือนกลองศึกที่กำลังเร่งเร้าให้ลมหายใจสั้นลง กลิ่นหมึกจากเอกสารผสมกับกลิ่นอับชื้นในห้องทำให้รู้สึกคลื่นไส้แผ่วเบา ฉันเงยหน้ามองสามีเขานั่งก้มหน้าสายตาหลบเลี่ยงไม่ยอมสบตาฉัน มือของเขากำแน่นบนเข่าจนเส้นเลือดปูดขึ้นมาสีหน้าซีดเผือดเหมือนคนที่ซ่อนบางสิ่งเอาไว้ ในวินาทีนั้นฉันไม่แน่ใจว่าความลับของเขาจะหนักเกินกว่าที่ฉันจะรับไหวหรือไม่ เสียงแอร์เก่าๆที่สั่นครืดดังแข่งกับความเงียบความเย็นไม่ได้ช่วยคลายความร้อนรุ่มในอกเลย ฉันถามออกไปด้วยเสียงสั่นเครือว่าหนี้เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่คำตอบที่ได้รับกลับไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดคิด เขาพูดช้าๆแผ่วเบาเหมือนทุกถ้อยคำเป็นดั่งหินหนักที่ถ่วงลงกลางใจฉัน เขายอมรับว่าไม่ใช่เพียงเพราะลูกเมียน้อยหรือการใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอย่างที่ฉันเคยสงสัย แต่เบื้องหลังทั้งหมดนั้นมีเรื่องที่มืดมนกว่ามาก ฉันรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องหมุนรอบตัวเสียงลมหายใจของฉันเองกลับดังชัดกว่าทุกสิ่ง ฝ่ามือชื้นเหงื่อจนเอกสารในมือแทบหลุดร่วง ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยมันหนาวเย็นจนกระดูกสันหลังสั่นสะท้าน ฉันจ้องมองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา ริมฝีปากของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถ้อยคำถัดมา ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก เขาบอกว่าเงินก้อนใหญ่หายไปเพราะการลงทุนที่ไม่มีใครรู้ ไม่ใช่การลงทุนธรรมดาแต่เป็นเครือข่ายที่เต็มไปด้วยความลับ ชื่อคนบางคนถูกเอ่ยขึ้นมา เป็นชื่อที่ฉันเคยได้ยินเพียงผ่านหูไม่เคยคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา ฉันกลืนน้ำลายฝืดคอ ห้องที่เคยเงียบกลับหนักอึ้งราวกับมีกำแพงควันปกคลุม เสียงหัวใจยังคงเต้นแรงแต่คราวนี้มันเหมือนเต้นผิดจังหวะ ราวกับร่างกายไม่อาจรับน้ำหนักของความจริงที่กำลังถาโถม สามีเงยหน้ามองฉันด้วยแววตาขอโทษ แววตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความกดดัน เขาบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันกับคนที่เราไม่ควรไปข้องเกี่ยว คนที่อยู่เบื้องหลังเงามืดในสังคม คนที่ทุกคำพูดของเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ในชั่วพริบตา ฉันขยับตัวเล็กน้อยเก้าอี้ที่นั่งอยู่ส่งเสียงเอียดอาด เสียงนั้นดังเกินไปสำหรับห้องที่เงียบเชียบ มันทำให้ฉันยิ่งตระหนักว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนที่ไม่อาจถอยกลับ กลิ่นกาแฟที่วางค้างอยู่บนโต๊ะเย็นเฉียบจนขมคอ ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนตั้งแต่เรานั่งตรงนี้ แต่ทุกวินาทีที่ได้ยินคำสารภาพของเขา เหมือนถูกกักขังให้นั่งฟังเสียงโซ่ตรวนกระทบกันในความมืด เขาเล่าต่อว่าหนี้สี่ห้าล้านนี้ไม่ใช่เพียงหนี้เงิน แต่เป็นหนี้ที่มีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนอยู่ หนี้ที่ไม่สามารถชำระคืนได้ด้วยเพียงการโอนเงินหรือการเซ็นเอกสาร หนี้ที่ผูกมัดเรากับความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ฉันยกมือกุมขมับความปวดตื้อแล่นขึ้นสู่สมอง ภาพในอดีตย้อนกลับมาเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำ การที่เขาหายออกจากบ้านตอนกลางคืน การที่โทรศัพท์ของเขามักสั่นเตือนด้วยเบอร์ที่ไม่เคยถูกบันทึก การที่เขามีสีหน้าเครียดทุกครั้งที่ได้รับข้อความสั้นเพียงไม่กี่บรรทัด ทั้งหมดนั้นฉันเคยมองข้าม ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงความสัมพันธ์ซ่อนเร้นกับผู้หญิงอีกคน แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนั้นเป็นเพียงเงาบังตา ความจริงแท้ที่อยู่เบื้องหลังกลับใหญ่โตและสั่นสะเทือนกว่าที่เคยจินตนาการ ฉันสูดลมหายใจลึกเพื่อควบคุมอาการสั่นของร่างกาย แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกว่าปอดแคบลง อากาศที่หายใจเข้ามีรสขมจนทำให้คอแห้งผาก ฉันอยากจะลุกหนีออกไปจากห้องแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ เขาเอื้อมมือมาแตะหลังมือฉัน สัมผัสนั้นเย็นเฉียบและสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่พยายามขอความเชื่อมั่นครั้งสุดท้าย แต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาพูดว่าหากความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย มันอาจไม่ได้ทำร้ายแค่ครอบครัวเรา แต่มันจะกระทบถึงคนรอบข้างคนที่ฉันรักคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นั่นคือเหตุผลที่เขาปิดบังมาตลอด ฉันมองเห็นหยดเหงื่อที่ไหลจากขมับของเขา หยดเหงื่อเล็กๆกลายเป็นสัญญาณเตือนที่บอกว่าความลับนั้นอันตรายเพียงใด ความร้อนแผ่ซ่านออกมาจากใจกลางห้อง ทั้งที่เครื่องปรับอากาศยังทำงานอยู่ ในหัวฉันเต็มไปด้วยคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ ถ้าเขาเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ไม่ควรพัวพัน แล้วทางออกของเราคืออะไร หนี้นี้จะถูกทวงคืนด้วยวิธีแบบไหน และฉันต้องเตรียมใจรับกับสิ่งใดต่อไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกระทันหัน เสียงสั่นสะเทือนนั้นดังสะท้อนรอบห้องเหมือนฟ้าร้องกลางคืน สามีรีบคว้าเครื่องขึ้นมากดรับ น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปทันทีแข็งกระด้างและสั้นกระชับ คำพูดไม่กี่ประโยคที่ฉันได้ยินเพียงแวบเดียว ก็เพียงพอที่จะทำให้เลือดในกายเย็นวาบ เขาพูดว่าผมจะจัดการให้เสร็จอย่ามายุ่งกับครอบครัวผม และวางสายอย่างรีบร้อน มือของเขาสั่นจนเครื่องแทบหลุดร่วงจากฝ่ามือ ดวงตาของเขาเบิกกว้างเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม ฉันจ้องมองเขารู้สึกได้ว่าความจริงที่แท้จริงยังไม่ถูกเล่าออกมาทั้งหมด สิ่งที่เขายอมรับเมื่อครู่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็ง ส่วนที่โผล่พ้นผิวน้ำให้เห็น แต่ส่วนใหญ่ยังซ่อนอยู่ใต้ความมืดลึกที่ไม่มีใครแตะต้อง ฉันไม่รู้ว่าความกลัวที่เกาะกินใจตอนนี้คือความกลัวที่มีต่อเขา หรือความกลัวต่อสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเขากันแน่ ตอนจบเงาที่ไม่เคยหายไป ฉันนั่งนิ่งอยู่กับเก้าอี้ เสียงนาฬิกายังคงเดินเป็นจังหวะไม่เปลี่ยน แต่ในหัวกลับวุ่นวายเหมือนถูกโยนลงไปกลางมหาสมุทร สามีหันมามองเขาพยายามจะอธิบาย แต่ทุกคำที่ออกมาจากปากเขาเหมือนมีหนามซ่อนอยู่ หนามที่แทงลึกลงไปในใจฉัน เขาบอกว่าการลงทุนทั้งหมดนั้น แท้จริงแล้วเป็นการเข้าไปพัวพันกับกลุ่มคนที่ใช้เงินเพื่อปกปิดความลับ ไม่ใช่ธุรกิจที่จับต้องได้ แต่เป็นเหมือนโลกอีกใบที่ซ่อนอยู่หลังเงามืด โลกที่เต็มไปด้วยข้อตกลงที่ไม่เคยถูกเขียนบนกระดาษ ฉันฟังแล้วรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องเล็กลง ผนังบีบเข้ามาจนหายใจไม่ออก สายลมจากเครื่องปรับอากาศไม่ช่วยให้คลายร้อน มีเพียงเหงื่อที่ไหลอาบขมับและฝ่ามือที่ชื้นไปหมด เขาก้มหน้าลงต่ำ เสียงของเขาแตกพร่าเหมือนคนกำลังยอมแพ้ เขาพูดว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการเงินเพียงอย่างเดียว คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัว และมันทำให้ฉันตัวเย็นวาบตั้งแต่ต้นคอจนถึงส้นเท้า ฉันถามออกไปอย่างสั่นเครือว่าแล้วพวกเขาต้องการอะไร เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบ คำตอบนั้นคือสิ่งที่ฉันไม่อยากได้ยินเลย เฟสที่หนึ่ง ความจริงที่ไม่อยากรู้ เขาบอกว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆคือความเงียบ ความเงียบที่ต้องซื้อด้วยราคาแพง หนี้ที่ก่อตัวขึ้นจึงไม่ใช่เพียงหนี้เงินสด แต่เป็นหนี้ที่ผูกมัดด้วยเงื่อนไขการปกปิด สามีเล่าว่ามีข้อมูลบางอย่างที่เขารู้โดยบังเอิญ ข้อมูลที่ไม่ควรมีใครรู้ และนั่นทำให้เขาถูกดึงเข้าไปอยู่ในวงจรอันตราย เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ไม่สามารถเดินหนีได้ ทุกก้าวที่เขาเดินคือการก้าวลึกเข้าไปในกับดัก ฉันนั่งฟังด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเงาเล็กๆที่ไร้เรี่ยวแรง ฉันเคยคิดว่าการมีลูกเมียน้อยคือเรื่องเลวร้ายที่สุดที่เขาทำกับฉัน แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหนี้หลายล้าน เฟสที่สอง แรงกดดัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง สามีรีบกดปิดไม่กล้ารับสาย แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ฉันรู้ทันทีว่าคนที่โทรมาไม่ใช่คนที่เราจะปฏิเสธได้ง่ายๆ ฉันพยายามถามหาทางออก แต่เขากลับส่ายหัว เขาพูดว่าทางออกเดียวคือการรักษาความลับและทำตามที่พวกเขาต้องการ คำพูดนั้นเหมือนตรึงฉันให้นั่งนิ่ง ราวกับถูกมัดด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ฉันรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เฟสที่สาม การตัดสินใจ คืนนั้นฉันไม่สามารถนอนหลับ ไฟในห้องนอนดับสนิทแต่ในหัวฉันกลับสว่างจ้า ความคิดวิ่งวนไปมาเหมือนฝูงนกที่ไม่มีที่ลงพัก ฉันคิดถึงลูก คิดถึงครอบครัว คิดถึงชีวิตธรรมดาที่เคยมี และเมื่อเปรียบเทียบกับความลับที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง ฉันก็รู้ว่าฉันไม่อาจยอมอยู่ในความเงียบนี้ตลอดไป ฉันหันไปมองสามีที่หลับอยู่ข้างๆ ใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้า ราวกับคนที่ใช้ทั้งชีวิตหนีเงาตามหลอกหลอน แต่สำหรับฉันการหนีไม่ใช่คำตอบ ฉันต้องเลือกว่าจะปิดปากเงียบเหมือนเขา หรือจะลุกขึ้นยืนเผชิญหน้ากับความจริง เฟสที่สี่ เช้าวันใหม่ รุ่งเช้าฉันลุกขึ้นก่อนฟ้าเริ่มสว่าง แสงแรกลอดผ้าม่านเข้ามา ฉันยืนมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นถนนเงียบสงัด มีเพียงเสียงนกร้องไกลๆ ฉันรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าฉันจะเลือกเส้นทางไหน มันจะไม่มีวันย้อนกลับมาเหมือนเดิม สามีเดินเข้ามา เขาถามว่าฉันจะไปไหน ฉันหันไปสบตาเขา ดวงตาของฉันไม่สั่นไหวอีกต่อไป ฉันพูดชัดเจนว่าฉันจะไม่ยอมให้เงามืดนั้นกลืนชีวิตเรา เขานิ่งงัน เหมือนคำพูดของฉันเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิด เขาพยายามห้ามแต่ฉันก้าวผ่านเขาออกมา หัวใจเต้นแรงแต่ก้าวขาของฉันมั่นคง เฟสที่ห้า ทางเลือก ฉันไม่สามารถเล่ารายละเอียดได้ว่าฉันไปที่ใด และพบใครในวันนั้น แต่สิ่งที่ฉันทำคือการเลือกเดินบนเส้นทางที่สามีไม่กล้าเดิน ฉันเลือกที่จะบอกความจริงกับผู้ที่ควรรู้ แม้จะรู้ว่ามันอาจพาเราเข้าสู่ความเสี่ยง ในวินาทีนั้นเองฉันค้นพบว่า ความเงียบอาจซื้อเวลาได้ แต่ความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เราหลุดพ้น เฟสที่หก การเผชิญหน้า ค่ำวันนั้นบ้านเงียบผิดปกติ สามีนั่งรออยู่ในห้องรับแขก เขามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่ฉันไม่พูดอะไร ฉันเพียงบอกเขาว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป เขาถามว่าฉันทำอะไร ฉันตอบเพียงว่าฉันเลือกแล้ว และความเงียบก็เข้ามาปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ความเงียบนั้นไม่ได้อึดอัด มันกลับเต็มไปด้วยความหนักแน่น เฟสที่เจ็ด บทสรุป หลายวันผ่านไป ชีวิตเรายังไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่ฉันเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง บางอย่างกำลังค่อยๆคลี่คลาย แม้มันจะไม่ง่ายและอาจไม่ปลอดภัยทั้งหมด แต่ฉันก็รู้ว่าเส้นทางที่เลือกคือเส้นทางที่ถูกต้อง สามีของฉันเริ่มเข้าใจ เขาไม่พูดมากเหมือนเคย เพียงแต่นั่งเงียบและคอยมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ฉันไม่รู้ว่าเขาจะสามารถชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ แต่ฉันรู้ว่าอย่างน้อยตอนนี้ ฉันไม่ได้ยอมแพ้ให้กับเงามืดอีกต่อไป บทส่งท้าย เรื่องทั้งหมดนี้อาจไม่จบลงด้วยความสุขสมบูรณ์บูรณ์เพราะความจริงไม่เคยง่ายดายขนาดนั้น แต่สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้คือ ไม่มีหนี้ใดหนักไปกว่าหนี้ของความลับ และไม่มีความเงียบใดเจ็บปวดไปกว่าความเงียบที่ต้องแลกด้วยความกลัว แม้ชีวิตข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ฉันก็เลือกจะก้าวเดินต่อ ไม่ใช่เพราะฉันไม่กลัว แต่เพราะฉันรู้ว่าการยอมเผชิญหน้าคือหนทางเดียวที่จะปลดปล่อย เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไป แต่ในใจฉันกลับสงบลง เพราะฉันได้เลือกแล้ว เลือกที่จะเป็นคนที่ไม่ยอมจมอยู่ในเงา และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง